วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program นะคะ ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน สังคม และเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นโรงเรียนชั้นแนวหน้าในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศ เต็มศักยภาพ เป็นคนดี มีความสุข ตามวิถีไทยในความเป็นสากลค่ะ
สำหรับจุดมุ่งเน้นของหลักสูตร โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะคะ เราจะมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และการเห็นความสำคัญ และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการประกอบอาชีพได้ อีกทั้งทางโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของเรานะคะ ยังมีการจัดรายวิชา และการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับจุดมุ่งเน้นของหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมสัมมนาเสริมสร้างประสบการณ์ การจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมเพื่อสอบระดับความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ อีกทั้งนักเรียนของโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ยังได้เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ทั้งคุณครูชาวไทยและคุณครูชาวต่างชาติ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ตรง และมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการสนทนา การเรียนรู้ไวยากรณ์กับคุณครูชาวต่างชาติด้วยค่ะ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ เราจะมุ่งเน้นการใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่การปูพื้นฐาน ทั้งการออกเสียงภาษาอังกฤษเบื้องต้น การวิเคราะห์ประโยคทางด้านภาษาอังกฤษ และมุ่งเน้นให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางด้านภาษา และการแข่งขันทักษะทางด้านภาษาอังกฤษค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ การใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนจะมีความยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการไวยากรณ์ การสนทนา การใช้ภาษาอังกฤษในการอ่านและการเขียน จะเน้นไปที่การคิดวิเคราะห์เนื้อหาทางด้านภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะคะ จะมุ่งเน้นการประยุกต์ใช้ภาษาอังกฤษ โดยจะเน้นที่ทักษะทางด้านการเขียน ทั้งการเขียนเชิงวิชาการ และการเขียนเชิงสร้างสรรค์ อีกทั้งนักเรียนยังได้เรียนภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสายการเรียน Intensive English Program ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำรายวิชาและก็กิจกรรมของพวกเรากันค่ะ
ในรายวิชาหลักในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ เราจะเรียนเหมือนห้องอื่นๆ นั่นก็คือจะมีภาษาอังกฤษพื้นฐาน ภาษาอังกฤษอ่านเขียน ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และภาษาอังกฤษจากสื่อค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเพิ่มเติมอีกทั้งหมด สี่ รายวิชาด้วยกันค่ะ โดยรายวิชาแรกนะคะก็คือ Basic English Pronunciation การออกเสียงภาษาอังกฤษเบื้องต้น วิชานี้นะคะเราจะได้รู้จักกับสัญลักษณ์ phonetic การหลักการเน้นคำค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ออกเสียงได้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาก็คือ English for Business Communication การออกภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงธุรกิจ วิชานี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในเชิงธุรกิจมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงมารยาทในการสนทนาด้วยนะคะ ถัดมาในรายวิชาที่ สาม นะคะ จะเป็น Communicative English Grammar ค่ะ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเชิงการสื่อสาร วิชานี้นะคะ เราจะเน้นไวยากรณ์เป็นหลักเลย แล้วก็จะมีเรื่องของหลักการใช้ tense ต่างๆ การใช้ article a an the การใช้คำกริยาให้สอดคล้องกับประธานของประโยคค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะจะเป็น English Sentence Analysis การวิเคราะห์ประโยคภาษาอังกฤษค่ะ เรียนในเรื่องของ part of speech หรือชนิดของคำ relative clause relative pronouns การแยก simple sentence compound sentence complex sentence compound complex sentence ค่ะ แล้วก็จะมีการแยก independent clause กับ dependent clause ด้วยนะคะ
และนอกจากนี้นะคะ ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษของเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม English Camp หรือว่าการไปค่ายภาษาอังกฤษนะคะ โดยการไปค่ายภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือการไปเรียนรู้นอกสถานที่เป็นเวลา สาม วัน สอง คืน โดยเรานะคะจะมีพี่ๆ staff ที่เป็นชาวต่างชาติมากมายเลยค่ะ รวมถึงยังมีกิจกรรม One Day Trip ทัศนศึกษาของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ บอกได้เลยนะคะว่ากิจกรรมพวกนี้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษ รวมถึงได้ฝึกบทสนทนากับชาวต่างชาติแน่นอนค่ะ
แต่กิจกรรมเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมี Table Manner การเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทบนโต๊ะอาหาร ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ พวกเราสายการเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทบนโต๊ะอาหารแบบตะวันตกนะคะ เช่น การตักอาหารอย่างถูกวิธี การวางอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร การใช้ผ้าเช็ดปาก ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่า อาหารที่พวกเราได้ไปเรียนเนี่ยอร่อยแล้วก็ได้รับความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรม Meet and Greet ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆในสายการเรียนพิเศษภาษาอังกฤษมารวมตัวกัน เพื่อไหว้คุณครู แล้วก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่านะคะมาหาน้องๆ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสายการเรียนต่อๆไปค่ะ
และนี่นะคะก็คือรายวิชาของมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต่อไปจะเป็นรายวิชาของมัธยมศึกษาปีที่ ห้า
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนม ห้า มาจากห้อง ไอ อี พี นะคะ พวกเราจะมาแนะนำกิจกรรม และก็รายวิชาที่เราจะได้เรียนในช่วงชั้นม ห้า ค่ะ โดยรายวิชาที่เราจะได้เรียนเหมือนม ห้า ห้องอื่นๆนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษพื้นฐาน
ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ภาษาอังกฤษอ่านเขียน
และภาษาอังกฤษฟังพูดนั่นเองค่ะ
ต่อมาจะเป็นวิชาที่มีเฉพาะห้อง ไอ อี พี นะคะ โดยวิชาแรกก็จะเป็น English Reading Strategies กลวิธีการอ่านภาษาอังกฤษค่ะ โดยเราจะได้เรียนการอ่านบทความ อ่านข่าว นอกจากที่จะได้คลังคำศัพท์เยอะมากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้เทคนิคในการทำข้อสอบ reading ทำให้เมื่อเจอข้อสอบจริงๆ เนี่ย เราก็จะใช้เวลาน้อยลงเพราะว่าอ่านจับใจความได้ไวขึ้นค่ะ
And next นะคะ English for Multimedia หรือว่าภาษาอังกฤษจากสื่อและสิ่งพิมพ์นั่นเองค่ะ โดยวิชานี้นะคะ เราจะได้เรียนบทความภาษาอังกฤษผ่าน newspaper or magazine นะคะ และเรายังได้เรียนการวิเคราะห์และการแยกแยะบทความค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็น Thai Cultural Studies in English หรือว่าวัฒนธรรมไทยในรูปแบบภาษาอังกฤษค่ะ โดยเราจะเรียนวัฒนธรรมไทยในรูปแบบของภาษาอังกฤษนะคะ เช่น ประเพณีหรือว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ โดยเราจะมี recommend เพิ่มเติมเกี่ยวกับมารยาทด้วยค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะเรียนรู้วัฒนธรรมจากทั่วทุกมุมโลกในวิชา English for Cross-Cultural Understanding ภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมนะคะ จะเป็นวิชาที่เราจะได้เรียนวัฒนธรรมจากทั่วทุกมุมโลก โดยที่นอกจากที่จะได้ความรู้เยอะมากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ยังรู้วิธีปฏิบัติตัวให้เหมาะสม แล้วก็ถูกต้องเมื่อไปอยู่ในประเทศอื่นๆด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เราจะได้ปฏิบัติในช่วงชั้นม ห้า นะคะ
โดยกิจกรรมแรกเนี่ยคืองาน farewell หรือว่างานอำลาของพี่ม หก และน้องๆม สาม นะคะ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้แสดงความยินดีกับพี่ม หก และน้องม สาม ค่ะ อีกทั้งเนี่ยยังให้ความทรงจำดีๆกับทุกๆ คนด้วยค่ะ
And next English Seminar หรือว่ากิจกรรมสัมมนาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ โดยกิจกรรมนี้นะคะ จะตั้งขึ้นเพื่อแนะนำแนวทางในการศึกษาต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยให้กับนักเรียนค่ะ โดยมีวิทยากรจากภายนอกเข้ามาชี้แนะนั่นเองค่ะ
และนั่นก็เป็นรายวิชาและก็กิจกรรมในช่วงชั้นม ห้า นะคะ ต่อไปเนี่ยเราไปดูของพี่ม หก กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักเรียนจากระดับชั้นม หก ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิชาเพิ่มเติมของระดับชั้นม หก กันค่ะ
ค่ะโดยรายวิชาภาษาอังกฤษที่พวกเราจะได้เรียนนะคะ มีดังนี้ค่ะ วิชาแรกนะคะ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน วิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน วิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตประจำวัน และวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ แต่นอกเหนือจากรายวิชาที่กล่าวมานี้นะคะ จะมีรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่เรียนเฉพาะห้องเรียน Intensive English Program ค่ะ
ค่ะเราจะมีวิชา Academic Writing นะคะ หรือว่าการเขียนเชิงวิชาการค่ะ จะเป็นการส่งเสริมการเขียนเชิงวิชาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอย่างไรให้ถูกหลัก grammar การเลือกใช้คำที่ถูกต้องตามบริบทนะคะ แล้วก็การเลือกใช้คำเชื่อมที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ แต่นอกเหนือจากการเขียนเชิงวิชาการหรือ academic writing แล้วเนี่ย พวกเรายังมีการเขียนเชิงสร้างสรรค์นะคะ หรือว่า creative writing ค่ะ ในวิชานี้นะคะ เราจะเรียนการเขียนอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ค่ะ แต่จะเน้นไปทางด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เขียนอย่างไรให้น่าสนใจ เขียนอย่างไรให้น่าอ่านค่ะ และในวิชานี้นะคะ เราสามารถเขียนถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างเป็นอิสระค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็น English for Study Abroad ค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ ในรายวิชานี้นะคะจะได้เรียนเรื่องการทำเรซูเม่นะคะ แล้วก็การเขียน Statement of Purpose ค่ะ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับมหาวิทยาลัยในไทยได้ด้วยค่ะ และวิชาต่อมานะคะคือ English for Higher Education ค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อมหาวิทยาลัยค่ะ วิชานี้นะคะจะเป็นการ wrap up เนื้อหาภาษาอังกฤษตั้งแต่มต้นจนถึงมปลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น grammar หรือว่า vocabulary นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าแผนการเรียนของเราเนี่ยมีการพานักเรียนไปสอบวัดระดับภาษาด้วยค่ะ
ค่ะตามที่เพื่อนได้กล่าวมานะคะ ทางห้องเรียน ไอ พี ของเรานะคะ ก็ได้มีการจัดติวเพื่อสอบระดับภาษาอังกฤษหรือว่า ซี ยู เทป นะคะ เราจะมีการติวให้กับน้องม สี่ ม ห้า และม หก นะคะ แล้วก็มีการพาม หก เนี่ยไปสอบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะเป็นสนามสอบของ ซี ยู เทป นะคะ แล้วก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ
กิจกรรมของห้องเรานะคะคือ Day Camp นั่นเองค่ะ โดยจะพานักเรียนระดับชั้นม ห้า และม หก นะคะ พาไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ค่ะ เช่น การเวิร์กช็อปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับหาอาชีพตัวเองในอนาคตค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นหลักสูตรและกิจกรรมของห้อง Intensive English Program ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหลักสูตรและวิชาและกิจกรรมสำหรับนักเรียนห้องเรียน ไอ อี พี ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ที่ทุกคนจะได้รับ
ต่อไปค่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เราจะได้ปฏิบัติในช่วงชั้นม ห้า นะคะ
โดยกิจกรรมแรกนะคะคือ farewell หรือว่า ขอโทษค่ะ ขอโทษจริง ๆ ค่ะ ขอโทษจริงๆ
มันเริ่มไม่ไหว
จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักสูตรและวิชาและกิจกรรมที่นักเรียนห้องเรียนพิเศษระดับชั้นม สี่ ถึงม หก จะได้รับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัว
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ